สวัสดีนะทุกท่าน มาเก็บกับดักกุ้งใกล้จะเสร็จแล้วทุกท่าน ผมก็เก็บปุ๊บใส่ต่อเลยนะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องมาต่อกุ้งอยู่ดี ผมก็เลยทางที่ดีก็มาเก็บเอาแต่กุ้ง แล้วก็ใส่ต่อไปเลย นี่คือกุ้งที่ผมเก็บมานะทุกท่าน อันนี้เป็นลังใส่ของนะ ตูดมันกว้างนะ มันก็เลยดูไม่ค่อยเยอะนะทุกท่าน นี่เห็นไหม ตูดมันใหญ่เท่ากับรถเลย นี่เกือบจะปิดตูดมิดเลย ฮะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกับดัก น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะ นี่เหลือตัวสุดท้าย เดี๋ยวก็เตรียมนำไปจำหน่ายนะทุกท่าน นำไปจำหน่ายวันนี้เนี่ย หาเห็ดเผาะมาได้ก็คงจะกินก่อนนะ แบ่งญาติพี่น้องกิน พรุ่งนี้ก็จะขาย โอ้ ตัวสุดท้าย หมานเลย <laughs> ตัวสุดท้ายหมานเลยทุกท่าน เพียบเลย กุ้ง ดู ตัวสุดท้ายหมานมากเลย โอ้ ถ้าได้เท่านี้หมดทุกตัวนี่ขายได้เงินเพียบเลยนี่ โอ้ หมานเลย ตัวสุดท้าย โอ้ สมกับที่ผมตั้งใจถ่ายคลิปไหมนี่ ตัวสุดท้ายหมานมากเลย หมาน หมานตัวสุดท้าย หรือว่ามีอีกนะ หมดหรือยังเนาะกับดักเรานี่ น่าจะหมดแล้วมั้งนี่ <coughs> โอ้ อยากจะมาเก็บกับดักตอนเช้าเหลือเกิน แต่มันไม่มีเวลา พรุ่งนี้ก็คนบ้าเห็ดเอาอีกแล้ว จะไปเก็บเห็ดเผาะแต่เช้าเลย ผมก็ไม่ได้ไปเก็บกับดักกุ้ง ผมก็ไม่ได้เก็บอีก ยังไม่ได้ทำคลิปสรุปให้ FC ได้ฟังเลยว่าขายได้เท่าไหร่ ให้ FC ทายว่าผมขายกุ้งได้กี่บาท ขายมาหลายวันแล้ว วันละ 100 200 น่าจะเกือบกี่อาทิตย์อะ โอ้ ไม่ใช่เกือบเดือนนั่นบ่ น่าจะเกือบเดือนหรือเปล่า คิดดู วันละ 100 200 อ่ะ น่าจะหมดแล้วท่านกับดักกุ้ง ตัวสุดท้าย มันหมานเลยพี่น้องเอ้ย หมานเพราะตัวสุดท้าย ดู ฮะ เอาไปจำหน่าย เดี๋ยวไปหาใบไม้ข้างทางกลับไปด้วยเลย ก่อนกลับ เอาใบไม้ เขาเรียกว่าใบต้นกุ้งนะท่าน แถวนี้จะมีเห็ดเผาะหรือเปล่านี่ นี่ใบอันนี้นะ ใบตัวนี้เอาไปห่อ ห่อแล้วก็ อู้ ไข่มดแดงมีหรือเปล่านี่ เช็คของก่อน ไม่มี หมาเห่าสนั่นเลยทุกท่าน เอากุ้งไปขายรอบเย็นครั้งแรก จะมีคนซื้อหรือเปล่าไม่รู้ มีอะเนาะ เขาคงจะกินข้าวเย็นอยู่แหละ ไป หมาเห่าสนั่นทุกท่าน ไป ข้างซ้ายข้างขวา เอาเข้าไป เออ เอาเข้าไป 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 วิ่ง วิ่ง วิ่งเร็ว เห่า เห่าเข้าไป เออ นี่ทุกท่าน หมามันเห่า แต่มันไม่กัด ผมยื่นขาให้มันกัดหลายรอบแล้วมันก็ไม่ยอมกัด มันเห่าเฉยๆ เห่าเอาฮา ไป เอากุ้งกลับไปให้คนบ้าเห็ดทำ แล้วก็เอาไปจำหน่ายนะ วันนี้นะท่าน ผมได้มีโอกาสนะ ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งปั๊มแห่งนั้นนะฮะ ที่ผมกำลังเอารถไปเติมน้ำมันอยู่ ปกติผมเติมน้ำมันเต็มถัง 150 บาท เต็มถังรถซาเล้งอะนะ 150 บาท น้ำมันแบบหมดเกลี้ยงเลยนะ วันนี้ก็เหมือนกัน เอารถซาเล้งไปเติมน้ำมันเต็มถัง ผมตกใจ เต็มถัง เขาบอกว่า 100 เดียว เฮ้ย เต็มถังทำไมมัน 100 เดียววะ นะ 100 เดียว ทุกท่าน ผมงงมากเลยนะ ผลปรากฏว่ามันมีเจ้าหน้าที่เขาสุ่มตรวจน้ำมันนะ มีเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจน้ำมัน เขากำลังตรวจวัดน้ำมันเหมือนในข่าวอะ 5 ลิตร 5 ลิตรเลยนะ เต็ม 5 ลิตรหรือเปล่าเลยนะ เขากำลังมาตรวจอยู่ เจ้าหน้าที่มาประมาณสักสี่คนนี่แหละ กำลังตรวจวัดน้ำมันอยู่ โอ้โห ผมเลยตกใจ เอ๊ะ โอ้ เวลามีเจ้าหน้าที่มาตรวจวัดน้ำมันเนี่ย เยอะเป็นรถเสีย เออ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจวัดน้ำมันนะ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ เห็นตรานะ ทุกท่านมาตรวจปุ๊บ ได้น้ำมันเยอะปั๊บเลย โอ้โห ทุกทีเติมเต็มถังซาเล้งหมดเกลี้ยงเลย มันต้อง 150 บาท น้ำมันมันขึ้นซะด้วย น้ำมันขึ้นแต่เติมเต็มถังรอบนี้ 100 เดียวเต็มถัง <laughs> ตลกมากเลย เออ เราไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นปั๊มไหนนะท่าน เออ เป็นปั๊มแห่งหนึ่งแล้วกัน ชาวบ้านมาดูเห็ดหรือเปล่า เออ โอ้ มันไม่กัดหรอก เออ มาดูเห็ดบ่ มาดูเห็ด เห็ดด่วนเห็ดร้าย ต้องแจ้งเห็ดเผาะ
หิแบ่งคน แบ่งออกกะยาหิหมะเกิงเยอะ
1 กิโล
ส่งให้กินนะ เออ แบ่งกะยาหมะเกิงกินนะ
โอ้โห มาดูเห็ด พรุ่งนี้ไปหรือเปล่า
ไปสิ
ไปตี 1 นะ
อะไรหลักละ
อะไรล่ะ
6 โมงเนี่ยนะ
เออ แล้วตี 4 ก็เปาะเบอร์ฮีเปาะจะกล้องจะตี 3 ดู
โอ้
อันจะห้าละ
จะห้าก็ตามให้ปกวัดโลด
เออ สกี้นะ มันเนี่ยนะ เปาะไว้เบอร์เบิ้นกันอะไรอะ อะไรกี้เลยเปาะไว้ ไปเลยบุญ 2-3 กิโล ผู้ละ 2-3 กิโล
ในออดเอาไปจะไหน
เออ
พี่อันมันก็ได้นู่น
พี่อันนะเจอเนาะกิโลละ 600-700
เออ ลูกนะ
เจอ
นี่ท่านมาดูเห็ด พรุ่งนี้ก็จะไปด้วย
พรุ่งนี้ไปค่ะ พรุ่งนี้จะมาหาแต่เช้า
เออ ขี่รถไปด้วยกัน หรือว่าเอารถส่วนตัวไปหรือยังไง
ขี่เอาไปขี่โร ขี่ซาเล้ง
ขี่ซาเล้งไป
เออ ขี่ซาเล้งจะไปเดี๋ยว
โอเค เอาไป
ขี่รถแล้วดึงจอดจะดงขี่
เออ
เออ ขี่ซาเล้งมา
เออ เพราะว่าฮิชอบแบบฟิลๆ ชิวๆ ชิวๆ อะไรเรื่องที่มาอะไร
พรุ่งนี้จะขี่ซาเล้งไปกับเรา
เจ้าหน่อยดิ
อ่ะ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ